ครับผมตอนนี้ก็อยู่ โคคลานนะครับในปั๊มปชปิโตรเลียมนะครับ โคราชแล้วนะครับ ก็ไปตอนหนึ่งก็บุรีรัมย์เข้าสุรินทร์ แต่วันนี้ก็จะไปโคราชก่อนนะครับจะ 2:00 แล้วนะครับ เอ้ยบรรยากาศก็เย็นๆนะครับผมรถก็ไม่ค่อยมีนะก็ช่วงนี้ก็จะเข้าช่วง เทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะ วันนี้ก็ประมาณวันที่อยู่วันที่1ที่2นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ
วิ่งมาสักพักก็จะถึงแยกวัฒนานครนะครับ ไปตรงก็จะเป็นอรัญประเทศนะครับไปทางนี้ก็จะเข้าไปสระแก้วนะครับ ก็จะผ่านโรงพยาบาลนะครับผ่านวิทยาลัยนะครับ บรรยากาศก็เริ่มเย็นนะครับผมดึกแล้ว บรรยากาศบอกเลยนะครับผม ขับตอนกลางคืนก็สนุกคนละแบบนะครับ แต่ข้อเสียวิ่งตอนกลางวันคือจะร้อนนิดหนึ่งนะครับร้อน ไม่ได้หนึ่งร้อนมากเลยนะครับผมวิ่งกลางคืนก็จะสบายนิดหนึ่งมาก็จะเจอเนี่ยเขาก็ฝนไม่ตกเนาะไฟก็ไหม้นะครับนี่มีคนคุมอยู่ ไปเรื่อยๆครับผม เหนื่อยก็พักจอดปั๊มกินกาแฟนะครับเพิ่มพลังแล้วก็ไปต่อนะครับ จะตามสเต็ปประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ เงียบสงบดีครับวิ่งคนเดียวนะครับผมไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ก็เห็นอยู่ข้างหน้าก็เป็นรถยนต์ผ่านไปผ่านมาก็ คันสองคันครับ วิ่งชิวๆคนเดียวครับเรื่อยๆ วิ่งมาถึงสักพักก็ถึงวัดหนองล่มนะครับผม วนารามในจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็ วิ่งชิวๆต่อไปอีกนะครับ ก็มาเรื่อยๆก็ จะเลี้ยวตรงแยกข้างหน้าครับแยกอรัญญประเทศนะครับ แล้วก็วิ่งยาวต่อไปอีกนะครับ ถนนค่อนข้างจะดีมากนะครับผมวิ่งสบายเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับถ้ามาเส้นสระแก้วเข้าปราจีนนะครับปราจีนเข้าโคราชจะไปโคราชก็ได้หรือจะเข้ามายังบุรีรัมย์ก็ได้หรือจะทะลุไปสุรินทร์ก็ได้ครับถนนเส้นนี้ เป็นเส้นลัดนะครับผมดีกว่าจะไปเส้นทางไอ้304ครับถนนจะค่อนจะติดพอสมควร นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่เปลี่ยวอะไรมากนัก นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ ส่วนนี้ก็จะเข้าเขตตาพระยานะครับผม ก็จะขึ้นเขาแล้ว บรรยากาศช่วงกลางคืนก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่โหดร้าย แล้วก็ไม่เปลี่ยวอย่างที่คิดครับผมอันนี้คือความคิดของผมนะ ไฟก็จะมีไฟส่องสว่างตามข้างทางนะครับตามจุด เรื่อยๆนะครับผม ขับมาตามทางก็เห็นฟ้า เหลี่ยมแวบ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  ทีแรกก็คิดว่าจะถูกฝนนะครับผม นึกว่าจะตกพร่ำมาไม่ได้แล้ว คิดว่าจะตัวเองต้องโดนติดปั๊มตรงไหน สักที่แน่นอนนะครับแต่ด้วยความว่านะครับรู้เชิงครับว่าฝนตัวไหนว่าจะมาใกล้จะมาเราก็รีบชิง รีบขับหนีจุดนั้นไปก่อนครับทำให้หนีในเรื่องของให้ ทำให้ฝนเนี่ยตกตามเราไม่ทัน นะครับ
ก็ พักรถก่อนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ โคคลานนะครับในปั๊มปชปิโตรเลียมนะครับ ก็จะเข้าอยู่ โคราชแล้วนะครับ ก็ไปตอนหนึ่งก็บุรีรัมย์เข้าสุรินทร์ แต่วันนี้ก็จะไปโคราชก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา จะ 2:00 แล้วนะครับ เอ้ยบรรยากาศก็เย็นๆนะครับผม อากาศ ค่ำดึกแล้วเริ่มเย็น บรรยากาศนะครับผม รถก็ไม่ค่อยมีนะก็ช่วงนี้ก็จะเข้าช่วง เทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะ วันนี้ก็ประมาณวันที่อยู่วันที่1ที่2นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มโนนดินแดงนะครับผม เดินเข้าในปั๊มเปียกหมดเลยครับ โดนฉีดใส่นะครับผม นะครับ เปียกเลย ฉีดเละเลยตัวนะครับ ก็จะกะเดินเข้าในปั๊มนะครับมาเข้าทำธุระนิดเดียวนะครับผมเดินมาก็โดนฉีด เละเลยครับ ในปั๊มนะครับในโดนดินแดงนะครับ
ทีแรกก็กะว่าจะเข้าปั๊มนะครับทำธุระกินกาแฟกินทุกอย่างเสร็จก็ เติมน้ำมันนะครับ ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าห้องน้ำนะครับทำธุระนะครับ พอเข้าไปเท่านั้นแหละครับผม จังหวะโดนฉีดมาพอดีครับเต็มตัวเลยเปียกเลยครับ อารมณ์เสียนะครับ เดินออกมาเลยนะครับโอเคเราก็ผ่อนคลายจุดนั้นนะครับอารมณ์ได้ที่สักพักแล้วก็ เดินทางต่อนะครับ ต่อไปเราก็จะไปละหานทรายครับ เลี้ยวซ้าย ยาวไปนะครับผมบรรยากาศก็ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบตีสี่ ตีสามเกือบตีสี่นะครับผมมันก็ ค่อนข้างจะรถก็ค่อนข้างจะเบาบางนะครับผม ในช่วงเวลาค่ำคืนเวลาประมาณนี้นะครับ แต่ในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการเดินทางของผมนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม เหนื่อยไหน พักนั่นนะครับ กินกาแฟ ล้างหน้า เดินผ่อนคลาย นั่ง เล่นสักพักแล้วก็เราก็เดินทางต่อ นะครับผมเราไม่เร่งรีบ นะครับ สเต็ปการเดินทางก็ประมาณนี้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นปราสาทเมืองต่ำนะครับ นี่ก็จะเข้าเขตบุรีรัมย์แล้วนะครับ ปราสาทเมืองต่ำเสร็จแล้วไปทางขวามือ ประมาณ10กว่ากิโลก็จะเป็น ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับผมก็จะติดกัน ห่างกันไม่ถึง10โลครับผมระยะทางระหว่าง ปราสาทเมืองต่ำกับเขาพนมรุ้งนะ
แมงเยอะมากเลย
ไหน
นี่ไง
ขอดูหน่อย
เนี่ยแมงเห็นแมงไหม เนี่ย ฝนตกใหม่
งูหันไปทางสูงอ่ะ
ดูดิฝนตกใหม่ แมงอย่างเยอะเลย
แล้วหนูจะไปหา
เดี๋ยวแมงเข้าตา
ตรงนี้
หืม
และตรงนี้มันจะมี
มีสิมันเต็มนี่หมดไปหมดแต่
มันต้องมี
เนี่ยเต็มพื้นไปหมดเนี่ย
เด็กขึ้นหมดเลยส่งไปข้างบนสิ
เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มตัดปีกมาแล้วเนี่ย พอตัดปีกก็เดินตามตูดกันเห็นไหม เนี่ยเดินตามตูดกันเนี่ย
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย
เดินตามตูดกัน
ตรงนี้อะ
ไหน
ตรงนี้ด้วยมันตามตูดกัน
ใช่เนี่ยตัดตูดเดินตามลุกมาลุกมา
เขายมจะ ตามไปก็
ตัวเบลอครับ นี่ไงเปิดแล้วเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยมาไม่เห็น
นี่ไงกำลังเปิดอยู่นี่เห็นบ่นี่
ไหน
นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นก็คุย
ใจรักล่ะ
นู่นน่ะก็คุยกันอยู่นะ นี่ก็คุยอยู่
มันก็เป็นรถไถ